สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกันจะเป็นเหรียญรุ่นสามนะครับผมของหลวงปู่บัวนะครับถามโกนะครับผมวัดศรีบุรพารามนะครับจังหวัดตราดนะครับผมเหรียญจะออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับผมส่วนเหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยก็จะออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ รูปแบบเหรียญรุ่นสามกับรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะมีการออกแบบเนี่ยคล้ายคลึงกันครับก็คือเป็นแบบนี้เลยเห็นด้านหน้าเนี่ยเห็นท่านแบบครึ่งองค์นะครับผมแล้วก็มีชื่อท่านอยู่ด้านล่างนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงวาระการจัดสร้างนะครับผม ในรุ่นสามเนี่ยก็คือที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะครับผม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย มีอักขระแล้วก็มียันนะครับ ระบุเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับผมนะครับ รุ่นหนึ่งก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับผมแล้วก็นะครับเวลาเราเห็นคราบเขม่าหรือว่า คราบน้ำมันบล็อกเนี่ยครับ ที่เป็นดำๆนะครับทั้งรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นสามเนี่ยจะจะชอบมีติดมาให้เห็นนะครับพี่ๆอย่าไปขัดออกหรือว่าไปล้างออกนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผิวมันจะเสียก็คือเป็นเรื่องปกติครับที่จะติดคราบดำแบบนี้จากบล็อกจากเครื่องจักรมานะครับผม หลวงปู่บัวถามโกเนี่ยปัจจุบันท่านก็อายุ เก้าสิบแปด ปีนะครับเกือบร้อยปีแล้วก็สมญานามของท่านเนี่ยก็คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับของภาคตะวันออกนะครับก็คือจังหวัดตราดนะครับวัดของท่านอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้ากันก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับเราหยิบเหรียญขึ้นมานะครับจดจำใบหน้าจดจำพิมพ์ของเหรียญนะครับผมเหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับ ส่องเข้าไปดูที่ใบหน้านะครับผมจดจำใบหน้าของท่านนะครับ เบ้าตาลึกคมชัดนะครับผม มีเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับนี่ครับ เม็ดตาใหญ่ๆทั้งสองข้างเลยริมฝีปากนะครับผม ใบหู มีเส้นเกศานะครับผมเส้นในหูเนี่ยจะตั้งเป็นสันคมชัดนะครับใบหูทางด้านซ้ายมือ แล้วก็บริเวณเบ้าตาเห็นไหมครับจะมีแกะการแกะบล็อกให้เป็นขีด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 เห็นไหมครับเบ้าตา นี่ครับ เส้นเกศาคมชัดนะครับผม เลื่อนลงมาดูรายละเอียดอื่นๆนะครับผมกระดูกไหปลาร้านะครับริ้วจีวรตั้งเป็นสันคมชัดรวมถึง ริ้วของสังกติเห็นไหมครับตั้งเป็นสันลึกคมชัดนะครับผม ด้านล่างระบุเป็นชื่อรุ่นสามนะครับ แล้วก็มีชื่อพระครูสังฆกิจ บูรพานะครับผมตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือ มีตัวอักษรที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งเป็นสันเล็กน้อยนะครับ ตัวอักษรจะอ้วนๆหน่อย แล้วก็หัวของตัวอักษรเนี่ย จะคล้ายๆกับ หัวไม้ขีดไฟเห็นไหมครับ กลมๆ การ ศาลาการประเรียนวัดศรีบูรพารามจังหวัดตราดนะครับผม แล้วก็บริเวณพื้นเหรียญของรุ่นนี้ก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับสาดกระจายอยู่ทั่วๆ รวมถึงบริเวณตัวอักษรนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นเส้นเสี้ยนขีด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  รวมถึงในตัวอักษรด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะวิ่งแทรกอยู่ที่ตัวอักษรนะครับ ตรงสระเอปอปาเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะครับ เป็นเส้นเสี้ยนตั้งๆนี่ครับ บริเวณพื้นเหรียญแล้วก็วิ่งทะลุตัวอักษรไปนะครับผม ขอบเหรียญตั้งเป็นสันขอบเหรียญค่อนข้างจะสูงนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ เส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊ม เห็นผิวไฟชัดเจนนะครับนี่ ขอบตั้งเป็นสันนะครับ ขอบเหรียญรุ่นนี้ก็จะสูง นี่ครับ ตั้งเป็นสันคมชัดนะครับผม พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีอักขระแล้วก็ยันนะครับผม ระบุปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ เริ่มดูที่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะเจาะปิ้นๆนะครับผม มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัด ตัวอักขระรวมถึงตัวยันนูนเด่นคมชัดนะครับ ลักษณะของตัวอักขระแล้วก็ตัวยันเนี่ยจะเป็นผิวมะระนะครับผม ตัวคราบดำๆนี้อย่าไปเช็ดออกนะครับ เดี๋ยวผิวจะเสียนะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะมีผิวไฟแทรกให้เห็น นี่ครับ ตามพื้นเหรียญนะครับ นะครับ แทรกอยู่ตามที่เป็นคราบเขม่าหรือว่าคราบน้ำมันบล็อกนะครับผม มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดให้เห็นเป็นระยะ แล้วก็ตรงขอบขอบเหรียญ ก็จะมีเส้นขนแมวครับ เป็นเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับผม สาดกระจายไปที่ขอบเหรียญนะครับ นี่ครับ เราตะแคงดูนิดหนึ่งเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นขนแมวเล็กๆ เป็นเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มอาตรงนี้เห็นชัดเจนครับ ระบุพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ รุ่นสาม รุ่นแรกก็คือปีสองสามนะครับผม นี่ครับ ตัวอักขระตัวยันที่เป็นตัวเลขไทยด้านในนูนเด่นคมชัดนะครับ เป็นผิวมะระนะครับผม แล้วก็ขอบตัดก็จะเป็นการตัดตามยุคนะครับ นี่ครับ ตัดลงมาประมาณครึ่งใบมีดแล้วก็ฉีกออก ตัวฟันตัดจะคล้ายๆฟันเฟืองเห็นไหมครับ นูนต่ำนูนสูงสลับกันนะครับผมบางจุดตัดสุดไปหักปลายเล็กๆนะครับ นี่ครับ ขอบตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ลักษณะคล้ายฟันเฟืองเห็นไหมครับ ตัวฟันตัด สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นสามนะครับผมของหลวงปู่บัวนะครับ ถามโกนะครับ วัดศรีบุรพารามนะครับผม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผม ไว้ถ้าได้รุ่นอื่นมาเพิ่มเติม จะทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ